เออผู้สาวมาบ่ครับโอ้ ผู้สาวมาผู้สาวมา
น้องมิ่ง
ไปแล้ว ตามเขาแล้ว เออ จังว่าอีหยังแล้วบัด อีหยังเป็นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าลูกสาวคนมาเดียว
โอ้ นี่ แนวสงบสติอารมณ์ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
มาขออยู่
วันนี้ก็อยู่กับเราช่อง พายมิ่งมงคลค่ะ ใครมาใครมาผู้ใดมาผู้ใดมาครับ อู้ มาแล้วนะโมสุดหล่อของเรา
ครับเร็ว
นี
ลูกชายเขามาแล้วลูกชายไงมาแล้วเอา
่ ลูกไส้ไงแดนมาหาแม่โม
สวัสดีครับแม่แม่ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าจะสิมาบ่ได้ว่าจะฝนสิตกเลย
เป็นจังไดจ้าแล้วเบิดละเตีย
ยังครับไปเรื่อยๆครับ
บอเราลืม
บ่ได้เลย
มอง
<laughs> พิมพ์เบิดละจ้า
เราลืมมอง
เอาโอ้โห
อย่าไปกลัวน้องอย่าไป
คุณแม่ลูกสองนะคะนี่แม่ลูกสอง
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
จากคุณแม่อะไรเนาะค่ะ
แม่นิสาแล้วก็แม่เบนแม่ละพัดพร
ขอบคุณครับแม่นิสาครับแม่นภาพรแม่เบนนะครับขอบคุณคร
ว้าขอบคุณค่ะ
ก็หัลายๆ
บ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
ท่านเลยจ้า
มานี่ลูกมานี่มา อุ้ย
แม่นหยังอีกเนาะบัดที่นี่ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นเลยบัดนี้ สาวอุ้ม แม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะโอ้ย บันเทิงแล้วค่ะบันเทิงแล้วบัดนี้
ออกไปอยุ่นี่เลยค่ะ ข้าวหลามจ้าเดี๋ยว
มา มาให้แม่น้อยกินน้ำแล้ว สาวอุ้มเพิ่นกับมา ออกกำลังกายพุ่น พอดีเลยต้นนั้นเนาะ <laughs> น่ารักมากนะคะ
ไม่ได้นะมัน
โอ้ จังไดเนาะบัดนี้เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ผู้สาวมาบ่ครับโอ้ ผู้สาวมาผู้สาวมา
มิ่ง น้องมิ่ง
ต่อไปต่อมา
ไปแล้ว ตามเขาแล้ว เออ จังว่าอีหยังแล้วบัดที่นี่ทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่เอา
อะไรขึ้นไปหน่อยได้ ไอ้คุ้มบ่เท่าเลย
เออเออ
โอ้ยวุ่นวายหมดเลยค่ะมัน
อีหยังเป็นอีหยังเนาะวันนี้เนาะ
มันลูกสาวคนมาเนี่ย
โอ้
ลูกสาวพ่ออุดไปเนี่ย
ลูกสาวกันหลงแล้วบัดนี้ เออ
ลูกสาวยันพ่อ
มวนอุ้ยปุ้ย เอา
มาดิแม่
มวนกรุบเลยงานนี่
ไอ้คุ้มพ่อคนนี้
ขันแม่นปล่อยนะโม
อย่าเด้อ
ไอ้คุ้มพ่อคนเนาะ
เอาทั้งพี่กะอื้อแม่นหยังเนาะวันนี้เนาะ เบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาเด้อบัดทีนี้
จ้า
เออ
หัวนี่เข้าหัวนี่เอา
เขาอุ้ม
ต้องไปก่อนต้องไปก่อนครับขอตัวได้ไหมขอตัวแล้วขอตัวแล้ว
เอาไปแล้ววันนั้นไปแล้ว
ว่าแม่นอุ้มย่านเด้อพ่อย่าน
ไปแล้ว เอา
พี่อุ้มแม่เด็กเขาหลามไปอะไร ไปแล้ว
ไปอาดหลานเลยบัดทีนี้
พ่อย่าน เสียมิ่งไปแล้ว
ทำไมเราดื้อจังเลย
เอาบัดนี้มาเบิ่งเด้อบัดนี้ เหลืออีกอยู่
น้ำผู้ใช่เลย ลองไป
เออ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 อ่ะกอดน้อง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 เออ
น้องฮักน้องฮักน้อง
รักกันรักกันลูก
รักกันรักกัน ฮักแม่ฮักลูกของมันจ้ะ
เฮ้ย
ทำไมมุดลงมาติ
ฮะ
นั่น
เช็ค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 ยังอยู่คือเก่าบ่เนาะมิ่งวะ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
แม่โมครับ
เมืองแซ่บปะ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับ
สวัสดีจ้านางแบมนะโมน้อยมาเด้อเป่าเค้กพี่แบมโอ้จ้าพี่แบมสุขสันต์
ที่มีหางงามเป็นเงา หางเงา
ขาดเด้จ้า
พี่แบม
นั่งเหยียบไหม
จ้าขอให้
เอาเหี่ยวใส่เดือดตัวนี้กำลัง
สุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า
เหยียบแบบ ออกเป็น กำเลยอ่ะ
อย่าไป
ขอให้หายจากโรคจากภัยเด้อค่ะฟังน้องแบม
อันนี้เพิ่น เจ้านี่
ใส่ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เดี๋ยวไปอยู่
มาอยู่ที่นี่ข่อยได้บัดนี้ มาเห็นข้าวหลามไม่ข่อยแล้วไม่เห็นฝากถือกล่องนี่สิไปเอาข้าวหลามมาอีกก่อนเอามาบ่คู่กันค่ะนี่
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปเอามาใหม่ก่อนเด้อค่ะฝากเมอัน
ขับมอไซค์ไปเอานั่นจ้านั่น
จ้า
เบิ่งเด้อค่ะบัดทีนี้
เนี่ย
มาเบิ่งเด้ออีหยังสิเกิดขึ้นต่อจากนี้นี่
เขาไปตกกันไปนี่
บ่รถ
มันข้าลุงน้อยย่านนั้นตั้งแต่
มันมีพ่วงนะมันมีพ่วงว่าแต่มีหยากินเอาไปไหน
เอามาที่ให้กินแน่นั่นแม่
บ่ยันแม่หนีเพิ่น
พูนผุนอ้อยอยู่ผุนผุน อ้อยมาเลยผุนเอาอ้อยมาโยนให้กินแน่
แต่มีเรากินเลย
มีขาดเด้อจ้ารถกำขาดก่อน
รถขาดรถขาด
สวัสดีทุกท่านนะคะแม่เขียวเพิ่น
ไปเอาข้าวหลามมาก่อนค่ะบ่คู่กัน
ฝากกล่องไว้ จ้าไปเอากลับไปเอาข้าวหลามค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแม่เมย์ค่ะ เออให้แม่โม่กินน้ำ ดูความน่ารัก
ที่เราพูดเรื่องแล้วจัดบอกเลยนะ
เพราะว่า
เป็นภาพที่น่ารักเป็นภาพที่อบอุ่นนะคะนี่
มีอะไรว่ามีมันไม่เกี่ยวไม่แล้วไม่แล้วคนที่บ้านน้องมัน
<laughs>
ไปกินกระหลำ
กระหลำดิ
ยำกระหลำ หมดแล้วหมดแล้วบ่มีบ่มี
อ๋อ แม่เขียวไปเอาอยู่ลูก
เออหมดแล้ว
มวนแต่เสาเลยค่ะ <laughs> มวนแต่เสา บ่ห่างจากแม่โม่เลย
<laughs> เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นไอ้ แม่ครับลาดูน้ำเนี่ยแม่มามีน้ำน้ำมานี่ ให้ผมดูนะครับผม
ลองเบิ่งลอง
เอาลองมือลูกลองเบิ่งมีน้ำนมมา
เช็คเบิ้งเช็ค
โอ้ย
บ่ญาติน้องดอกครับญาติน้องกินบ่
ไม่จะมุดลงไปได้ไหมกันนั่นแหละ <laughs> หลานนอนกินกันได้เด้อ
สวัสดีคุณแม่อมวยเล็ก
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นอื้อคักเลยเอาไปดู เอาไปดูมาไปยืนที่ลูกเออโอ้สุดยอดเลยมั้งยืนลูกยืนยืนยืน
เอา
เออโอเคเลย ตายตายตายมึงอ้อนมึงเฮ้ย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 ผมอยากกลับบ้านแล้วครับอยากกลับบ้านแล้ว ผมอยากกลับบ้านแล้วครับเฮ้ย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 
แล้ว
เรียกแม่ผมเฮ็ดหยัง
ไม่หม้อนี่
หลายจ้า
สิไปทางไหนต่อนี่
สิไปบ้านพี่ดาวแล้วกับบ้านพี่บัวจ้า
มา ไปไปแล้วไป
ถอย
เอาไม่เย็นถือกล้องต่อแล้วต่อไปต่อไม่เย็น
รับใหม่ต่ออีกแล้วจ้าใส่ของเฮา จ้า
เย็นแม่
เอาไว้แล้ว
สั่งอ้อยเพิ่นว่า
ฮะ
เอาบ่จ้าใส่คือบ่เห็น
เดี๋ยว นี่ดีสวัสดีค่ะแม่เตนเดี๋ยว
ยอดว่ะ
แม่ละพัดพรสั่งจากมัดนี่ดีเอาอ้อยป้อนแบ่งกันจ้า
อ๋อ
5 มัดเดี๋ยวฝากแม่เขียวจ้า
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ละพัดพรขอบคุณค่ะ
นะครับ
หามัดบ่จ้าแปลอ้อยมา
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้เพื่อนกันเลยดอก เอาให้เนี่ยกว่าเบิ้งสร้างนี่เอาคือเนาะโอ้เจ้ากันไหน
เอามาให้กินสงบสติอารมณ์นี่แม่
เดี๋ยวไปเพื่อนกันเลยดอก
เดี๋ยวไปมาตามมา
ไปไป
จ้าเดี๋ยวหนูเอาไปให้ก็ได้แม่เขียว เดี๋ยวไปให้อยู่บ้านจ้า
มา
เซ็ตแท้บัดทีนี่
ไม่ไป
เซ็ตแท้สิบ่ให้ฮะจ้า
อาจโอน
อ๋อจ้าจ้าได้ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
แม่อยากไปกับน้ำโม่บ่
<laughs> เอาแล้วบัดทีนี่ แม่เขียวหลบเด้อจ้าแม่เขียวหลบเด้อ
ไปทางไหนเนาะ
นั่นถอยเลยไปเลยหาแม่ <laughs> ต้องดักไว้แล้วจ้า ไปแล้ว เออ เออ bye bye ครับน้องนโมเดี๋ยวเอาไปให้เด้อจ้า
โอ้ยแบตเตอรี่ข่อยก็คือสิอ่อนแล้วเนาะ
เฉียดเด้อบัดที่นี่ เฉียดแล้ว <laughs>
เฮ็ดดิ ยอด
เรียบร้อย
เอามามามา ข้าวหลามเร็วเร็วเร็ว
ไป หาแนวไปสงบสติอารมณ์
เร็วเร็วเร็ว
ฝากความน่ารักของน้องมิ่งนะคะ แม่โม น้องน้ำโม ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม1ไลค์1แชร์ค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ เปิดเวลามวนเวลาป่วนละจ้ามิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ